ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิจิตรจัดตั้งขึ้นตามประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดหน่วยงานและเขตอำนาจการรับผิดชอบ หรือเขตพื้นที่การปกครองของส่วนราชการ ฉบับที่ 15 พ.ศ. 2559 ลงวันที่ 25 เมษายน 2559 ให้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิจิตรแยกออกจากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2559 เป็นต้นไปอยู่ในเขตอำนาจการรับผิดชอบ หรือเขตพื้นที่การปกครองของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่ 26/1 ถนนฝั่งสถานีรถไฟตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรปัจจุบันมีพันตำรวจโทธงชัยพวงพิลาดำรงตำแหน่งสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิจิตรปกครองกำกับดูแลบังคับบัญชากำลังพลจำนวนทั้งสิ้น 7 นายดูแลรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดพิจิตรทั้งหมด 12 อำเภอตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิจิตรมีอำนาจหน้าที่ในการให้บริการคนต่างด้าวทั้งงานการพิจารณาการอนุญาตให้อยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวการขอรับและการขอเปลี่ยนประเภทการตรวจลงตรา การแจ้งที่พักอาศัยคนต่างด้าว การรับแจ้งอยู่ในราชอาณาจักรเกิน 90 วัน และการขอมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรของคนต่างด้าวในพื้นที่ อีกทั้งยังมีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนปราบปรามป้องกันการกระทำความผิดของคนต่างด้าวในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อป้องกันภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศ ในรูปแบบต่างๆ ทั้งการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การลักลอบทำงานของคนต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาต รวมทั้งสนับสนุนภารกิจหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ